สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะใหม่อยู่ที่ Hansar Samui ค่ะ จะบอกว่าเป็นโรงแรมที่น่ารักและน่าพักมากๆค่ะ วันนี้นะคะใหม่พักที่ห้อง Beachfront นะคะทุกคน ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศของชายหาดทะเลบ่อผุดนะคะ ในส่วนของตรงนี้ที่ใหม่ยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็น terrace ของห้อง beachfront ค่ะ สามารถมองเห็นชายหาดได้ 180 องศาสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามเข้ามาดูในห้องเลยนะคะ ค่ะพอเข้ามาในห้องนะคะ เราก็จะเจอกับเตียงนะคะ ที่ตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ ไว้สำหรับต้อนรับคู่รักนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ โต๊ะนะคะ ที่เอาไว้ต้อนรับเรานะคะ วันนี้ใหม่ ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของอ่างอาบน้ำนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นอ่างหินนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่ๆโรงแรมหันษาต้อนรับใหม่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ ให้หัวใจดวงโตเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องอาบน้ำค่ะ ห้องอาบน้ำที่นี่ก็จะเป็นแบบ rain shower นะคะ เพื่อนๆตามมาดูได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นเมนูอาหารไทยแล้วก็เมนูอาหาร
ค่ะ
นานาชาตินะคะ
ค่ะ
ส่วนเราจะแนะนำเป็นอาหารใต้ค่ะของเราตอนนี้มีเป็นเซตอยู่ค่ะลูกค้าสองท่านจะมีทั้งแกงส้มปลากระพงมีต้มกะทิกุ้งหน่อไม้ไข่ผัดเหลียงข้าวสวยแล้วก็มีผลไม้เหมาะสำหรับทานสองท่านเลยค่ะลูกค้า
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอเป็นเซตอาหารใต้เซตนี้แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะรสชาติประมาณไหนดีคะลูกค้า
เอาแบบอร่อยเลยค่ะ
ได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวรออาหารสักครู่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็นั่งอยู่ที่ห้องอาหาร H Bistro นะคะ ที่โรงแรม Hansar Samui นะคะ เป็นห้องอาหารติดริมทะเลนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงคลื่นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ใหม่ก็สั่งเป็น ชุดโปรโมชั่นแนะนำของที่นี่ค่ะ เป็นชุดอาหารใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าอาหารใต้ที่ H Bistro นะคะ มันจะอร่อยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมูทอดใบมะกรูดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีต้มกะทิกุ้งสตอหน่อไม้ไข่ชะอม ว้าว เป็นข้าวสวยค่ะ ทานอาหารให้อร่อยนะคะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้นะคะ
ค่ะ
นี่เป็นแกงส้มกุ้งไข่เจียวชะอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทานอาหารให้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หลังจากที่ได้ลองชิมอาหารใต้ของ H Bistro ที่โรงแรม Hansar Samui นะคะมาอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่า อร่อย มาทานกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารที่ห้องอาหาร H Bistro นะคะ ที่โรงแรม Hansar Samui นะคะ ใหม่ก็อยากจะบอกว่าอาหารอร่อยมากนะคะ ก็มีแกงส้มชะอมกุ้งนะคะ อันนี้คือเด็ดมากนะคะ เพราะว่าเรา request ไปขอแบบรสชาติใต้แท้ๆ เราก็ได้ใต้แท้ๆมาเลยค่ะ แล้วก็มีอีกจานหนึ่งนะคะ ที่ใหม่ชอบก็คือจะเป็นแกงกะทิหน่อไม้ ใบชะอมกุ้งใส่สตอนะคะ อันนี้คืออยากจะบอกพี่น้องทางภาคกลางว่ากินได้ร่อยแรงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือใบเหลียงผัดไข่นะคะ ไข่มาเป็นก้อนเลยค่ะ น่ากินสุดๆนะคะ แล้ววันนี้เราก็สั่งเป็น ที่อยู่นอกเมนูนี้นะคะ ก็จะมี หมูผัด หมูทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็มีไก่ทอดน้ำปลา อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็นของตบท้ายนะคะ ก็จะเป็น ผลไม้รวมนะคะ จะบอกว่าวันนี้อิ่มมากจริงๆค่ะ เป็นความอิ่มที่หรรษาค่ะ ทุกคนมาหรรษากันได้ที่หรรษาสมุยนะคะ
Otis. Big Dog. Otis. Mac.
สวัสดี ค่ะเพื่อนๆ Morning นะคะ วันนี้ใหม่ก็อยู่ที่ Beachfront นะคะ ของโรงแรม Hansar Samui ค่ะ วันนี้นะคะเราก็สั่งมาเป็นชุด breakfast in room นะคะ ก็จะมี egg benedict นะคะ มีแฮม มีไส้กรอก แล้วก็มีชีส มีขนมปัง ผลไม้ สลัด อัปเกรดแค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ก็มานั่งกิน safe ๆจิบกาแฟ ดูวิวชิลๆแบบนี้ได้ค่ะ